นำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ เป็นรถเก๋งบ้านๆเจ้าของขายเองค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 45,000 บาทนะคะ เป็นราคาตัดเงินสด ถ้าคิดว่าแพงไปก็ลองต่อรองกันดูนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ เอกสารครบๆนะคะ ต่อรองได้ค่ะ เล่มครบภาษี 70 ขับขี่วิ่งได้ปกตินะคะ Honda Accord ปี 97 นะคะ เครื่องเกียร์ปกติดีค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นค่ะ เอกสารพร้อม รถเจ้าของขายเองโดยตรง สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ รถอยู่แถวคลองตันกรุงเทพค่ะ สามารถนัดหมายไปทดลองขับกันได้นะคะ ถ้าถูกใจอ่านรายละเอียดใต้คลิปนะคะ มีข้อมูลเบื้องต้นใส่ให้ทั้งหมด และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วย สำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดี